สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมก๊อฟ54นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้เราอยู่กับรถกระบะนะครับผม Ford Ranger Double Cab นะครับผมคันนี้เป็นสีขาวสวยด้วยนะครับผมหลายๆท่านตามหาอยู่นะฮะกระบะ4ประตูสีขาวนะครับผมและคันนี้ต้องบอกนะเป็นรุ่น Limited นะผมก็คือจะได้ในส่วนของเครื่องยนต์เกียร์ของรุ่น Wildtrak ขับเคลื่อน2ล้อนะครับผมกล่าวคืออะไรเป็นเครื่องยนต์ใหม่นะฮะเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่นะครับผม 2.0 ลิตร 180 แรงม้า 420 นิวตันเมตร เกียร์ออโต้ 10 สปีดนะครับผมไม่ธรรมดานะสำหรับเจ้าคันนี้นะฮะเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรนะผมทั้งสภาพทั้งออปชั่นนะครับผมจะสวยแค่ไหนติดตามรับชมในคลิปได้เลยครับ ก่อนที่เราจะไปชมตัวรถนะครับฝากท่านผู้ชมนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจด้วยนะฮะและท่านใดที่เข้ามารับชมครั้งแรกนะผมฝากกด Subscribe สั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับผม เรามาฟังข้อมูลของเจ้ารถกระบะคันนี้นะผม Ford Ranger Double Cab 2.0 ลิตร Turbo นะครับผมเป็นรุ่น Limited High Rider นะฮะในรุ่น Limited เนี่ยเขาทำออกมาเพื่อจะเอามาเติมเต็มในส่วนของช่องว่างรุ่นย่อยนะครับผมคือหลายๆท่านเนี่ยก็อยากจะได้ Ford Ranger Option ดีๆแต่ก็ไม่ได้อยากได้รุ่น Wildtrak นะฮะเข้าใจป่ะไม่อยากได้ของแต่งอ่ะอยากได้แบบการตกแต่งแบบ XLT ก็พอแล้วแต่ได้ออปชั่นของ Wildtrak นิดหน่อยนะครับผมอ่ะไอเนี่ยไอรุ่น Limited เนี่ยทำออกมาประมาณนั้นนะครับผมแต่เจ้าคันนี้นะผมเป็นรุ่น 2.0 ลิตรขับเคลื่อน 2 ล้อยกสูงเกียร์อัตโนมัตินะฮะปีของเขาคือปี 2018 นะครับผมเลขไมล์ 63,000 กิโลนะฮะราคาณตอนนี้อยู่ที่ 659,000 บาทนะผมตอนออกห้างป้ายแดงในรุ่นย่อยนี้นะฮะอยู่ที่ 900,000 ไปปลายนะผม 970,000 980,000แถวๆนี้นะครับผมเพราะว่าตัวท็อปสุดขับเคลื่อน4ล้อรู้สึกว่าจะอยู่ที่ 1,450,000นี่แหละนะครับผมอันนี้ก็ต้องมาลองหาข้อมูลดูนะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพโดยรวมของเจ้ารถกระบะคันนี้ดีกว่านะผมว่ามีอะไรบ้างนะเริ่มจากภายนอกกันก่อนนะฮะ ภายนอกของเจ้าคันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมนะผมได้มีการตกแต่งในส่วนของกระจังหน้านะฮะกระจังหน้าโดยปกติในรุ่นย่อยนี้จะเป็นโครเมียมนะผมแต่คันนี้แต่งมาเป็นกระจังสีดำแล้วก็ตัวฟอนต์น่ะที่เขียนว่า Ford เป็นสีขาวนะผมมันก็ดูเท่ดีนะดูเท่ดีนะผมแล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะผมไฟหน้าก็มีการตกแต่งด้วยขอบสีดำด้านนะผมเพิ่มความดุดันให้กับด้านหน้าของตัวรถนะฮะในส่วนของออปชั่นไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมมีไฟ daytime running light นะครับในส่วนของกันชนนี่กันชนมีไฟตัดหมอกให้นะผมในส่วนของกรอบการตกแต่งก็จะเป็นสีดำเงานะผมมันดูเท่ดีนะตัดกับสีขาวของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยนะในส่วนของสีสันด้านหน้านะผมฝากระโปรงต้องเก็บสีนะผมมีรอยถลอกนะผมมีรอยสะเก็ดหินนะฮะสีมันหมองนะผมมันไม่ได้ขาวสว่างมันขาวอมเหลืองแล้วเนี่ยนะเนี่ยมันขาวอมเหลืองมีคราบมาลงแมลงนะผมเดี๋ยวทาง54ว่าเราจัดการให้นะผมอ่ะเรามาดูด้านข้างกันต่อนะฮะในส่วนด้านข้างสวมใส่ล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะครับผมแม็ก 18 นิ้วนะฮะแล้วก็ลายแม็กเนี่ยจะเป็นลายเฉพาะรุ่น Limited นะมันจะเป็นลายสีอัลลอยแต่ว่าปัดหน้าเงาแล้วดูสวยมากในส่วนของช่วงล่างก็ช่วงล่างเหมือนรถกระบะทั่วไปนะครับผมด้านหน้าเป็นปีกนกอิสระคู่นะครับผมก็เป็น double wishbone ส่วนด้านหลังก็เป็นแหนบซ้อนนะฮะก็ดูแลรักษาง่ายทนทานถึกทนทานนะครับผมนะถัดขึ้นมาที่แก้มด้านข้างนะครับผมมีคำว่า Ranger นะฮะติดตั้งไว้ที่แก้มด้านข้างทั้งสองฝั่งนะผมแล้วก็กระจกมองข้างก็จะเป็นแบบพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้าการตกแต่งก็จะเป็นโครเมียมสวยงามนะผมมีไฟเลี้ยวในตัวเนาะมือจับประตูเป็นโครเมียมเหมือนกันเพิ่มระบบมาก็คือ keyless นะผมล็อกรถนะฮะเวลาจะเปิดเอามือสวม นะแบบเอเวอเรสต์เลยเท่ปะล่ะ เท่มากๆนะผมก็เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยที่เขาเพิ่มให้มาในรุ่น Limited นะด้านล่างมีบันไดสแตนเลสให้นะผมตกแต่งสวยงามนะนี่ เป็นสแตนเลสนะครับผมสวยมากนะผมแล้วก็ที่ประตูมีคำว่า Limited ให้ด้วยโคตรหล่อนะครับผมบอกเลยว่าหล่อมากสีสันด้านข้างอย่างที่บอกคือมันหมองมันเหลืองเดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะฮะแล้วก็การตกแต่งอีกอย่างหนึ่งที่เจ้าของเดิมเขาแต่งมาคิ้วซุ้มล้อสีดำด้านนะผมก็เพิ่มความดุดันเพิ่มความบึกบึนให้กับด้านข้างของตัวรถนั่นเองนะฮะอ่ะเรามาดูด้านท้ายนะครับผมด้านท้ายนี่ฝากระโปงอะไรล่ะด้านท้ายนะผมในส่วนของฝากระบะท้ายนี่ก็จะมีคำว่า Limited นะผมก็คือรุ่นย่อยของเขานะมีกล้องมองหลังที่ซ่อนอยู่ใต้โลโก้ตรงนี้นะฮะในส่วนของกันชนมี parking sensor ให้นะผมในส่วนของระบบรักษาความปลอดภัยมีมาให้เยอะนะสำหรับรถกระบะหนึ่งคันนะมีทั้งกล้องมองหลังมีทั้ง parking sensor นะดูเท่มากแล้วก็มี keyless ด้วยนะครับผมให้มาครบเลยนะครับผมการตกแต่งด้านท้ายก็เหมือนรถกระบะทั่วไปนะครับผมคือการตกแต่งอย่างที่บอกเป็นรุ่นย่อยของ XLT นะครับผมด้านนอกเนี่ยจะไม่มีอะไรแบบหวือหวาเหมือนรุ่น Wildtrak เหมือนรุ่น Raptor อะไรพวกนี้นะมันก็จะเป็นแบบธรรมดาธรรมดานะครับผมก็ตามนี้นะครับผมในส่วนของสีสันมีริ้วรอยนะครับสีหมองนะมีรอยนิดๆหน่อยๆนะผมสีมันเหลืองนะเดี๋ยวจัดการให้เก็บรายละเอียดให้นะผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโครงสร้างและเครื่องยนต์กันต่อครับ เรามาดูเครื่องยนต์นะครับผมเครื่องยนต์ของ Ranger Double Cab 2.0 ลิตร Limited High Rider Gear Auto นะฮะ เครื่องยนต์อย่างที่บอกไปคือ 2.0 ลิตรดีเซลเทอร์โบนะครับผม เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่นะฮะที่เอามาทดแทนในส่วนของรุ่น 3.2 แล้วก็ 2.2 นะครับ ขนาดแรงม้าอยู่ที่ 180 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 420 นิวตันเมตร มาพร้อม เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับผม เกียร์เดียวกับตัวที่ใช้อยู่ใน Wildtrak ใช้อยู่ใน Ford Everest นะฮะ ขับดีขับสนุกประหยัดน้ำมันนะครับผม บอกเลยขับดีมากๆนะครับผมช่วงลงช่วงล่างไว้ใจได้สำหรับ Ford นะฮะในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้าก็มีการติดตั้งในส่วนของโช้คค้ำฝากระโปรงมาให้นะครับผมอันนี้จะเหนือกว่ากระบะแล้วนะครับเหมือน Everest แล้วนะมีโช้คผ่อนแรงนะครับผมในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้า แล้วก็ด้านท้ายฝากระบะด้านท้ายก็มีตัวผ่อนแรงให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวค่อยตามไปดูกันเนาะในส่วนโครงสร้างนะฮะโครงสร้างคันนี้ด้านหน้าก่อนนะครับผมด้านหน้าโครงสร้างสวยนะผมหัวน็อตไม่เคยถอดไม่เคยแกะในส่วนของฝากระโปรงนะแก้มด้านข้างก็เช่นเดียวกันนะผมหัวน็อตใสๆเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฝากระโปรงแก้มข้างคันหน้าเดิมทั้งคันนะผมสียังสีเดิมเลยนะคันนี้สีเดิมทั้งคันนะที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นริ้วรอยอย่างเงี้ยนี่คือสีเดิมจากโรงงานนะเราใช้งานมานะผมเดี๋ยวทาง54ว่าเราเก็บงานให้นะผมไม่ต้องห่วงนะเอาเน้นโครงสร้างเป็นหลักไว้ก่อนนะฮะเรามาดูด้านข้างกันต่อนะครับ ด้านข้างก็เหมือนด้านหน้าเลยนะฮะก็โครงสร้างเดิมเหมือนกันนะผมก็ดึงดูเลยนะฮะในส่วนของ Ford เนี่ยอย่างที่เคยบอกไปนะผมมันจะมีรอยนะครับผมมีรอยนี่อันนี้คือของเดิมจากโรงงานนะไม่ได้ทำสีเพิ่มนะมันจะเป็นแบบสีรองพื้นแล้วก็ไอตัวสามเหลี่ยมนะไอตัวสามเหลี่ยมเนี่ยมันก็ยังอยู่ที่เดิมนะเนี่ยเห็นปะสามเหลี่ยมนะคือถ้ามันมีการทำสีมาสามเหลี่ยมนี้จะหายนะครับผมมันจะอยู่ตามขอบประตูไม่ว่าจะเป็นบานหน้าหรือบานหลังนะ มันจะมีสามเหลี่ยมเนี้ยเดี๋ยวดูบานหลังนี่เห็นปะบานหลังก็เหมือนกันมีเหมือนกันเห็นปะนี่1จุดถัดขึ้นมานี่อีก1จุดนะฮะขึ้นมาอีกนี่อีก1จุดนะครับผมคือมันเป็นเอาไว้เป็นจุดสังเกตนะเป็นจุดสังเกตว่าไอ้รถคันนี้มันเคยทำสีมาไหมมันเคยมีการชนด้านข้างเคยมีการดัดอะไรมาหรือเปล่านะผมก็สังเกตไอ้พวกนี้แหละนะของ Ford เนี่ยจะดูง่ายเพราะว่าไอ้สามเหลี่ยมนี้เวลาเราพ่นสีทับไปมันจะหายไปนะครับผมทีนี้ฝากระโปรงด้านท้ายนะผมหรือฝากระบะด้านท้าย มันมีตัวผ่อนแรงให้เห็นปะอยู่นี้นะฮะเนี่ยคือตัวผ่อนแรงนะผมทำให้เวลาเราเปิดฝาท้ายโหลดของขึ้นลงนะโหลดสัมภาระขึ้นลงกระบะด้านท้ายเนี่ยไม่ต้องออกแรงมากนะผมใช้แค่นิ้วเดียวอ่ะผมสามารถยกฝากระโปรงฝากระบะด้านท้ายได้เลยนะฮะเดี๋ยวดูนะเนี่ย <coughs> มันเบามากเห็นปะใช้แค่นิ้วเดียวเองนะ คือมันผ่อนแรงแบบเยอะมากๆอ่ะปกติแล้วมันจะหนักเว้ยมันจะหนักมากคือเวลาจะเปิดทีก็ตึ้งเวลาจะยกทีก็ยกสองมืออย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ปิดเข้าไปแต่เนี้ยโคตรเบาโคตรเบาเลยนะอันนี้ถือว่าดีมากๆเลยในรถกระบะรุ่นใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่จะใส่มาให้แล้วนะผมแต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี 2018 2019 ส่วนน้อยที่จะใส่นะครับผมแต่ Ford เขาใส่มาก่อนใครเพื่อนเลยนะเนี่ยใส่มาให้นะครับผมก็ถือว่าดีนะผมในส่วนของด้านท้ายโครงสร้างเดิมเหมือนด้านหน้าและด้านข้างเลยนะโครงสร้างเดิมนะผมไม่เคยชนไม่เคยกระแทกไม่เคยมีการแบบจูบด้านท้ายนะสภาพดีมากๆคันนี้ได้ไปบอกเลยไม่ผิดหวังนะผมเป็นสีเดิมจากโรงงานณตอนนี้นะเดี๋ยวทาง54เราต้องเก็บสีให้นะผมเพราะว่าริ้วรอยมันก็ค่อนข้างเยอะเนาะก็ประมาณนี้นะผมก็พามาชมในส่วนของสภาพแรกเข้านะฮะยังไม่ได้เก็บงานเลยคุณก็ลองตัดสินใจกันดูแล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในกันต่อครับ เรามาดูภายในของ Ford Ranger Double Cab 2.0 ลิตร Turbo Limited HI-RIDER เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะผมชื่อมันจะยาวไปไหนไม่รู้นะอ่ะภายในของเขาก็ใช้วัสดุการหุ้มเบาะเนี่ยเป็นหนังนะผมวัสดุเดียวกับที่ใช้อยู่ใน Ford Wildtrak Ford Raptor นะฮะคือมันเป็นหนังอะที่มันพรีเมียมมันดูดีนะครับผมแล้วก็ตัดเย็บมาด้วยด้ายที่ดูสวยงามนะผมแล้วก็ฟองน้ำเนี่ยมันจะออกในแนวแน่นๆหน่อยนะผมตามสไตล์รถยุโรปรถฝรั่งอะนะมันก็โอเคนะครับผมแล้วนั่งโดยสารจะเป็นยังไงนะผมเดี๋ยวขึ้นไปนั่งให้ดูนะแต่ข้อด้อยอย่างหนึ่งนะไม่มีตัวจับพยุงที่เสาด้านหลังไม่มีนะผมเนี่ยตรงนี้เสียดายรีโวยังมีเลยรีโวมีนะแต่อันเนี้ยไม่มีนะครับผมเวลาจะขึ้นรถลงรถก็หาจุดยึดจุดอะไรดีๆนะครับผมอ่ะนี่เราขึ้นมานั่งนะครับผมพื้นที่การนั่งเนี่ยมันก็เหมือนรถกระบะทั่วไปแหละถ้าคนขับตัวไม่สูงไม่ใหญ่ไม่ได้ถอยเบาะมาเยอะขนาดนี้เนี่ยมันก็จะมีพื้นที่หัวเข่าให้นะฮะแต่ว่าตอนนี้ผมเลื่อนมาค่อนข้างเยอะนะผมในส่วนของเบาะแถวหน้ามันก็เลยทำให้มีพื้นที่เหลือนิดหน่อยนะครับผมเหลือนิดหน่อยนี่ขนาดคนตัวคนขับเนี่ยใหญ่นะก็ยังมีพื้นที่ในการนั่งโดยสารนะผมพื้นที่ศีรษะ มีให้เหลือเฟือนะผมไม่ต้องห่วงนะมีปลั๊ก outlet ให้1ตำแหน่งสำหรับผู้โดยสารตอนท้ายนี่อยู่ตรงนี้เป็นไงมีปลั๊ก outlet ให้ด้วยนะครับผมในส่วนของเบาะเนี่ยมีที่พักแขนนะถึงจะเป็นรถกระบะแต่มีที่พักแขนให้ ดีตรงนี้แหละนะฮะมีที่วางแก้วน้ำให้นะผม ก็ถือว่าโอเคเลยแล้วนี่มันเอาไว้ทำอะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะผมเอาไว้ล็อกตรงนี้นะฮะไม่มีอะไรเนาะก็ประมาณนี้ก็อย่างที่บอกไปคือตัวเบาะเนี่ยมันจะออกแน่นๆหน่อยนะครับผมเวลานั่งมันก็รู้สึกแบบมันกระชับแต่ว่ามันก็ไม่ได้สบายนะฮะมันก็ต้องแลกกันนะคือถ้าต้องการความสบายมันก็ต้องนุ่มแต่ว่ามันก็จะไม่กระชับแต่ถ้าต้องการความแน่นๆกระชับคงทานนะฮะดูแลไม่ยากนะผมมันฟองน้ำมันจะไม่แฟบเนาะไม่แฟบบ่อยนะครับผมมันก็ต้องแบบนี้แหละเนาะก็ถือว่าโอเคนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหน้าต่อครับ ในส่วนของเบาะแถวหน้านี่นะครับผมก็อย่างที่บอกนะฮะคือการตกแต่งภายนอกนะครับผมมันจะเหมือนตัว XLT นะภายในก็เหมือนกันนะครับผมในส่วนของฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมันก็จะเหมือนกับ XLT นะครับผมคือมันจะไม่ได้ตัวออปชันของ Wildtrak มาทั้งหมดนะอย่างเบาะเนี่ยเป็นเบาะปรับมือนะฮะไม่ได้เบาะปรับไฟฟ้านะผมคือถ้าเป็น Wildtrak มันจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะอันนี้ก็เป็นปรับมือ 6 ทิศทางนะครับผมในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับผมมี multifunction มี cruise control มาให้นะอันนี้คือฟังก์ชันของตัวท็อปเนาะก็ควบคุมเครื่องเสียงควบคุมความเร็วนะฮะส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะผมก็จะมีหน้าจอ 2 หน้าจอแยกซ้ายขวานะครับผมนี่เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะนี่เป็นหน้าจอแบบนี้นะฮะดูทันสมัยไฮโซหรูหราหมาเห่ามากๆนะครับคือมันจะมีหน้าจอ MID มีในส่วนของหน้าจอแสดงข้อมูล Entertainment นะผมเกี่ยวกับวิทยุนั่นแหละแต่ว่าเป็นหน้าจอรัดเนาะเอาไว้ให้คนขับเขาดูนะฮะส่วนทางขวาเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอแสดงข้อมูลต่างๆนะผมคุณอยากจะเปลี่ยนเป็นวัดรอบก็ได้คุณอยากจะเปลี่ยนเป็นความเร็วก็ได้คุณอยากจะดูข้อมูลอัตราการสิ้นเปลืองก็ได้นะคือมันทันสมัยอ่ะมันทันสมัยเหมือน Everest เหมือน Wildtrak เลยนะอย่างที่บอกไปนะครับผมเนี่ยได้หน้าจอแบบเดียวกันเลยนะ ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะในส่วนของไฟหน้านะครับผมไฟหน้าเป็นแบบอัตโนมัตินะฮะสวิตช์มันจะอยู่ตรงนี้ นี่ไฟหน้าเป็นแบบอัตโนมัติคือเปิดปิดนะไม่ได้สูงต่ำนะผมเปิดปิดอัตโนมัติแต่ถ้าคุณต้องการปรับระดับสูงต่ำของไฟหน้ากดมันลงไปให้มันยืดออกมานะครับผมแล้วก็หมุน นี่หมุนได้เห็นป่ะ4ระดับ นี่คือการปรับระดับสูงต่ำไฟหน้านะผมแต่ถ้าต้องการให้มันเปิดปิดอัตโนมัติหมุนมาที่ตำแหน่งออโต้นะก็ใช้งานง่ายๆมีไฟตัดหมอกนะผมแล้วก็มีไฟด้านท้ายนะฮะไอ้กระบะด้านท้ายมันจะมีไฟอยู่ด้านหลังใช่ไหมสามารถเปิดเพื่อจะดูของดูหยิบของอะไรพวกนี้ได้นะฮะก็ถือว่าให้ออปชันมาดีอ่ะให้ออปชันมาดีนะผมแล้วก็วัสดุการตกแต่งขอบประตูนี่มือจับประตูเป็นสีสแตนเลสเว้ยโคตรเท่เลยเป็นสีสแตนเลสนะครับผมแล้วก็การตกแต่งก็จะเป็นสีเงินนะแต่ว่าในส่วนของไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ใช่เป็น soft touch เหมือนเอเวอเรสต์นะ มันไม่ใช่ soft touch นะมันเป็นพลาสติกนะครับผมมีแค่ตรงที่วางแขนตรงนี้ที่เป็นบุนุ่มมานะผมในส่วนของสวิตช์กระจกก็ปกติทั่วไปของรถยนต์ Ford อยู่แล้วนะเป็นสีดำด้านเนาะก็ดูเท่ดีนะอ่ะทีนี้เรามาดูเครื่องเล่นกันบ้างนะครับผมเครื่องเล่นเนี่ยไม่มีระบบนำทางเหมือนรุ่นพี่ๆอย่าง Wildtrak อย่าง Raptor เขานะ แต่ได้หน้าจอแบบเดียวกันนะผมเป็นหน้าจอขนาดใหญ่นะฮะก็สามารถที่จะเชื่อมต่อในส่วนของบลูทูธนะฮะจะเชื่อมต่อในส่วนของ เครื่องเล่นต่างๆที่ทั้งไร้สายและมีสายนะผม AUX USB ทำได้นะ Bluetooth Audio ทำได้นะครับผมแล้วก็มีการตั้งค่าต่างๆนะครับผมเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ดีว่ะ นะเป็นเครื่องเล่นที่ให้ option มาดีอ่ะให้ option มาดีแต่ไม่มีระบบนำทางนะ อันนี้ต้องไปเปลี่ยนนะครับผมระบบนำทางไม่มีนะผมจริงๆเราใช้ Google Map ก็ได้นะแม่งแม่นยำสุดแล้วอะนะตอนนี้นะคือถ้าจะใช้ระบบของเครื่องเล่นเกี่ยวติดรถมาอย่างเงี้ยอย่างค่ายรถยนต์ต่างๆอะมันไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่นะครับผมแนะนำว่าเป็นเครื่องเล่นประมาณนี้เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะฮะก็ถือว่าดีเลยนะผมก็ใช้ในส่วนของ Google Map เอานะฮะลงมาจากเครื่องเล่นก็จะเป็นเครื่องปรับอากาศนะฮะ เครื่องปรับอากาศของเขาเนี่ยคีย์ลัดมันก็จะอยู่ตรงนี้นะผมปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวานะแยกอุณหภูมิซ้ายขวาในรถกระบะเว้ยแม่งโคตรแจ๋วเลยเนี่ยด้านซ้ายด้านขวาคือปรับบวกลบได้นะผมแล้วก็อุณหภูมิเนี่ยจะขึ้นไปแสดงผลที่หน้าจอด้านบนเนี่ยหน้าจอด้านบนด้านบนเห็นปะนะเข้านี่ก็ได้ climate นะฮะเห็นปะแยกอุณหภูมิซ้ายขวานะแม่งโคตรเท่เลยเนี่ยมัน option เดียวกับ Everest ชัดๆนี่รถกระบะนะครับผมรถกระบะได้ option นี้นะฮะบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแล้วครับผมไม่ธรรมดานะคุ้มมากๆราคา 659,000 บาทได้ option ดีขนาดนี้นะผมไม่สนใจได้ยังไงวะ ลงมาอีกจากเครื่องปรับอากาศนะฮะมีปลั๊ก USB ให้1ตำแหน่ง ปลั๊ก outlet ให้อีก1ตำแหน่ง2ตำแหน่งแล้วด้านล่างเป็น USB สำหรับเชื่อมต่อ Apple CarPlay โอ้แม่งโคตรเยอะเลยนะช่องเชื่อมต่อนะ มีระบบการลื่นไถลมีระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวมีระบบช่วยเหลือการออกตัวในทางลาดชันผมมีมาให้เยอะเลยนะแล้วก็ในส่วนของเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์อัตโนมัติ10 speed นะคุณสามารถที่จะ shift เกียร์จากหัวเกียร์ฝั่งนี้ได้มันจะมีบวกลบให้นะฮะ เป็นไงล่ะโคตรเฟี้ยวเลยนะผมคันเกียร์ก็จะเหมือนตัว Wildtrak เหมือน Raptor เหมือน Everest นะก็คือจะมี PRNDS นะผม S ก็ Sport Mode นะก็เข้าใจกันอยู่แล้วนะครับผมไม่มีอะไรยากเนาะบวกลบได้นะ10 speed เลยนะ10 speed เลยนะครับผมนะเบรกมือยังเป็นแบบธรรมดาอยู่อันนี้ไม่ว่ากันนะฮะไม่ว่ากันรถกระบะเนาะมีช่องวางแก้วน้ำให้มีที่พักแขนที่เป็นหนังบุนุ่มมานะครับผมด้านในก็ ไม่มีอะไรนะด้านในก็ไม่มีอะไรนะครับผม ไม่มีอะไรเลยมีช่องแอร์ มีช่องระบายลมแอร์ข้างในให้นะครับผมเนี่ยอยู่ตรงนี้ เห็นไหมมันจะมีรูๆอย่างเงี้ยก็สามารถเปิดปิดได้นะผมเป็นกล่องเย็นน่ะ cool box นะครับผมเหมือน Revo จะอยู่ด้านหน้าแต่ว่าของ Ford Ranger อยู่ในนี้นะครับผมนะ ด้านบน กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติเว้ยตัดแสงอัตโนมัตินะครับ นี่คือรถกระบะ4ประตูที่ให้เทคโนโลยีของรถ PPV มานะครับผมโคตรแจ๋วเลยนะฮะมีช่องใส่แว่นตา1ช่องแล้วก็ที่บังแดดนะครับที่บังแดดมีไฟส่องแต่งหน้าให้ด้วยซ้ายขวาด้วยเป็นไง ซ้ายขวาเลยนะ โอ้โหแม่งโคตรแจ๋วเลยนะผมโคตรคุ้มอ่ะบอกเลยคันนี้ โคตรคุ้มท่านใดที่หากระบะอยู่นะฮะหากระบะ4ประตูใช้งานในครัวเรือนอยากได้ออปชั่นดีๆราคาไม่สูงมาก นี่เลย Ford Ranger คันนี้นะฮะโคตรคุ้มเลยนี่ฟังก์ชันทั้งหมดที่ไล่มานี่เทียบเท่ากับรถ SUV บางรุ่นเลยนะหรือไม่ก็ PPV ในบางรุ่นเลยนะถือว่าให้ออปชั่นมาเยอะมากๆนะผมไม่ธรรมดานะสำหรับรถสมัยนี้นะเดี๋ยวออกไปสรุปด้านนอกครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับรถกระบะคันนี้นะครับผมคือถ้าเทียบออปชั่นนะฮะบอกเลยนะโคตรคุ้มเลยนะผมคุณได้สิ่งต่างๆสิ่งอำนวยความสะดวก entertainment ระบบช่วยเหลือการขับขี่เฮ้ยแม่งเยอะมากนะเยอะมากคือเทียบเท่ากับรถ PPV อ่ะอย่างอะไรอ่ะอย่าง Everest ตัวเริ่มต้น Everest ตัวเริ่มต้นนะฮะราคาไม่ใช่ราคานี้แน่นอนนะครับผมอย่าง Pajero Sport เทียบกับ Pajero Sport เลยนะฮะ เฮ้ยเขาใกล้เคียงเว้ยเขาใกล้เคียงนี่แต่ว่าอย่าลืมนะนี่คือรถกระบะนะครับไม่ใช่รถนั่งนะ นี่คือรถกระบะใช้งานนะฮะแต่ว่าเป็น4ประตูเฮ้ยให้ออปชั่นมาดีนะปี 2018 ปีไม่ได้ลึกมากนะฮะปีไม่ได้ลึกมากปียังใหม่อยู่วิ่งมาแค่ 63,000 กิโลก็ใช้งานปกติทั่วไปนะครับผมในส่วนของสีสันแน่นอนว่ารถมันผ่านการใช้งานมามันก็ต้องมีริ้วรอยกันบ้างทาง54ว่าเราเก็บงานเก็บรายละเอียดให้แต่ในส่วนของราคาเทียบกับออปชั่นบอกเลยว่าเกินตัวนะฮะราคา 659,000 บาทแต่คุณได้ออปชั่นขนาดนี้ไม่คุ้มได้ยังไงนะผมสำหรับท่านใดที่สนใจ Ford Ranger Double Cab 2.0 ลิตร Turbo Limited HI-RIDER คันนี้นะผมก็ติดต่อเข้ามาที่ 090-101-1019 นะฮะหรือจะแวะมาชมคันจริงมาทดลองขับก่อนก็ได้ที่โชว์รูม54วัดถนนราชพฤกษ์นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com